สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เราก็อยู่กันที่กรมที่ดินบางพลีนะคะ
ครับ
เคสนี้ก็คือรีไฟแนนซ์เนาะรวมหนี้นะคะ
ครับ
อันนี้ถามเลยค่ะว่าเหตุใดพี่ถึงแบบมาจ้างเราคะ
คือ
เหมือนพี่ไปเองไหมอ่า
เราไปที่อ่าไป ไป ไปสถาบันอื่นไปทั้งแบงก์
ค่ะ
ก็หลายแบงก์
ค่ะ
ก็ไม่ผ่านเลย
อ่า
อ่า ทั้งแบงก์ อ่า เจ้าของบ้านที่ ที่ อ่า ที่ ที่กู้มา
ค่ะ
ก็ไม่ผ่าน
ก็คือเขาก็คือถูกปฏิเสธทุก
อืมใช่ครับ
ทุกแบงก์อะไรประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ไหมคะพี่
อา ใช่
แล้วก็สิ่งที่ที่ที่เราที่พี่มาจ้างเนี่ยมันก็ได้ในเรื่องของตอบโจทย์พี่เนาะก็คือหนึ่งทำให้พี่สะดวกสบายหมายถึงว่าเห็นว่าพี่ทำงานเนาะ
อา ใช่ ใช่ๆ
ทำงานเนี่ยคือไม่มีเวลาที่จะมาทำเกี่ยวกับเอกสารยื่นกู้ใดๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ อาใช่ อือฮึ ใช่ครับ
พอได้มาจ้างเราก็ตัดขั้นตอนนี้เลยไหมคะเรารู้สึกสบายขึ้นเลยไหมคะ
ใช่ ใช่ สะดวกสบายขึ้นเลยครับ มาเจอคุณแม็กครับ
เออแล้วก็ไม่ต้องไปคุยเจรจาเอง
ใช่ครับ
ให้แบบเดี๋ยวไปแบงค์นี้พอไม่ผ่านก็เดินท้อกลับมาแล้วถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือคุยผ่านคุณแม็กจบเลยหาทางออกให้จบเลยใช่ไหมคะ
ครับ อาใช่ ๆ
ก็วันนี้คือพี่ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเล่านิดนึงว่าเทก่อนหน้านี้คือพอเหมือนพี่อายุแบบเยอะแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ก็รอบนี้ห้าสิบกว่า
อะฮะ
แล้วถามนิดนึงคือเป็นหนี้เนี่ยเกิดจากคือเราทำงานคนเดียวใช่ไหมคะหรือยังไงคะอืม
ใช่ครับทำงานคนเดียว เพราะว่าแฟนต้องเลี้ยงลูก
อืม
สาม คน ก็เลย
ค่ะด้วยภาระและหน้าที่เนาะ
ใช่ๆ
มันก็เลยทำให้เรามีหนี้ที่ใช่หนี้ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ
มีภาระหนี้สินที่ ทั้งทั้งทั้งคลอดใหม่ ทั้งอ่า
เออ
เรียนหนังสือ สอง คน แล้วก็
ค่ะ
เปลี่ยนที่เรียนใหม่ มันก็เลยต้องใช้เงินใหม่ อะไรประมาณนั้น ก็เลย
อ๋อ
อ่า อาใช่ครับ
อ่าคนเล็กก็เพิ่ง
มันก็เลย <chuckles> ครับ อะฮะ
เพิ่งมีคนเล็กด้วยเนี่ยแหละพี่
ได้
<laughs> ลูกยังเล็กค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นอ่า
ใช่ คนกลาง Pampers ก็ยังไม่เลิกเลยนมก็ยังไม่เลิกเลยอะครับ
เออ
คูณสอง
มันก็เลย
เลยทีนี้ครับอาคูณสองใช่
มันก็เลยทำให้เราเนี่ยหนักหนักหนักเลยใช่ไหมคะ
หนักหนักขึ้นขึ้นเลยใช่ครับ
อ่าแล้วในวันเนี้ยเราก็มาช่วยพี่นะคะในเรื่องของการที่เอารวมหนี้ที่เป็นดอกเบี้ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไปรวมไว้ในในบ้านก็คือดอกเบี้ยถูกสุดแล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับ
อ่า ทีเนี้ยวันเนี้ยรวมได้ทั้งหมดน่าจะหลักสามแสนกว่าบาทรู้สึกโล่งไหมคะก่อนหน้านี้พี่ผ่อนเดือนเท่าไหร่คะ
อือฮึ โล่ง เอ่อ รวม ประมาณก็ ห้าหมื่น มั้งครับ
ห้าหมื่นต่อเดือนใช่ไหม
ใช่ ต่อเดือน
รายได้พี่เท่าไหร่คะ
สามหมื่น กว่า สามหมื่น
สามหมื่นไม่พอติดลบอืมเป็นแบบนี้มากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ใช่ ติดลบ อ่า เกือบปีครับ
เกือบปี
ใช่
รู้สึกแบบไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ต้องหาหนทาง
ต้องหา <chuckles> ต้องหา นี่แล้ว พอดีมาเจอคุณแม็กเนี่ยแหละครับก็เลย
อ๋อ
อ่า
แล้ววันนี้รวมไปนี่ลดลงเหลือเท่าไหร่คะ ผ่อนตอนนี้ก็คือจากห้าหมื่นเหลือสองหมื่น
อืม ครับ อ่า
อ่า ปีแรก ถ้าลอยตัวก็สองหมื่นห้า
ครับ
ก็ถือว่ายังโอเค
โอเคโอเคเลย
แล้วก็รู้สึกว่ามันผ่อนลดลง
ใช่ใช่อย่างน้อยภาระภาระเราลดลง
อ่า ค่ะ
อ่าหลายๆอย่างแล้วเราก็ยังพอได้เดินได้ทำอะไรต่อได้บ้าง
อ่าแล้วหลังจากนี้ก็คือผ่อนบ้านอีกแค่สิบปีเท่านั้น
ครับแต่ละเดือน อ่า ใช่ครับก็กะว่าจะเอาดันให้ได้สิบปีเพราะเราอายุเยอะแล้ว
อืม อ่า
อ่า
แล้วหลังจากที่เจอคุณแม็กมีความประทับใจยังไง แล้วทำไมเหตุใดเนี่ย อะไรที่มันแบบถ้าจ้างแล้วมันคือจบยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึอ่าปรึกษาคุณแม็กแล้วก็
ค่ะ
อ่าคุณแม็กจัดการให้ทุกอย่างทั้งเอกสารทั้งอะไรต่ออะไรทุกอย่างคือผมก็ทำงานโดยปกติโดยที่ยังไม่ไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
อ่าจนแค่สุดท้ายวันหนึ่งประมาณเดือนคุณคุณแม็กจัดการให้ประมาณเดือนเดือนหนึ่งนะอ่าก็ได้มากรมที่ดินก็
อืม
ทำสำเร็จ
อ๋
อืม
อก็ถือว่า
ประมาณนั้นครับอ่าใช่ใช่แล้วโอ้โหแบบว่ามันจะไปยังไงอะผมก็อุตส่าห์แบบทีแรกก็ไม่คิดว่าจะเออจะจ้างคุณแม็กดีไหมเอาลองดันตัวเองดูแต่บางทีดันละมันเวลาแต่ละเดือนเพราะเราต้องใช้เงินต้องจ่ายเงินแต่ละเดือน
เออ อ่า ค่ะดอกเบี้ยมันวิ่งอืม
ทีนี้ อ่าใช่แล้วเราก็ไปทำอ่ะรอสิบห้าวันรออาทิตย์หนึ่ง
อืม
อาไม่ทันแล้วครับพอสุดท้ายบอกว่าอ่า
ไม่ผ่านอืม
ไม่ผ่านไม่อนุมัติไม่เข้าเกณฑ์อ้าวตายห่าครับก็
สิ้นเดือนต้องจ่ายเงินอีกแล้วห้าหมื่นกว่า
ใช่สิ้นเดือนมาผมก็ต้องจ่าย
อ่า
ก็โอ้โฮงั้นไม่ไหวแล้วปรึกษาแฟนบอกให้คุณแม็กจัดการเลยถ้าอย่าง
ลองไปสองเดือนแสนหนึ่งละ
อ่า
งี้ อายังไงก็ว่าไปเลย
ค่ะก็อย่างน้อยก็คือสรุปง่ายๆคือว่าอย่างน้อยคุณจ้างเราเรามีความคิดช่วยคุณเราเราสามารถคุณแม็กช่วยวิเคราะห์ก่อนแล้วก็ช่วยคุณให้ทำได้รวดเร็วขึ้นจาก
อืมโอเค อืม <coughs> อือฮึ อาๆๆ ใช่
สมมุติว่าจากจะติดบูโรภายในสามเดือนข้างหน้าอย่างเงี้ยเราถ้าเรารู้ก่อนเราเราไม่ติดเลยแต่ถ้าเรารู้ช้าเราติดเลยถูกไหมคะ
อือฮึ อืมๆอือฮึ ใช่ๆๆใช่
เพราะฉะนั้น save เวลา save ความคิด
อา
save ทุกอย่างเลยเนาะแต่เพียงแค่ว่าเราต้องมีค่าใช้จ่ายให้กับทางคุณแม็กเนาะถือว่าก็ถือว่านิดหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับว่าที่เราต้องจ่ายแบงค์ที่เป็นดอกเบี้ยของบัตร
ครับ อาเข้าใจครับ อือฮึ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ย
ครับ อาใช่
ถือว่ามันตรงเนี้ยมันมันมันคุ้มกว่าในการที่เราจะไปรอแบบสามสามปีอย่างอันเนี้ยของคุณแม็กอะเขาก็จะบอกพี่ไว้เลยว่า
อือฮึ
ของพี่ลดลงไป save ไปเท่าไหร่นะของดอกเบี้ยแก
ห้าแสนนะ
สี่ห้าแสน
แต่ที่สำคัญแกมีนอก
อือฮึ
เออเห็นไหม
อืม
ดอกวิ่งทุกวัน
ดอกมันวิ่ง แต่ตอนนี้คือเราตัดตัดวงจรนี้เลยเหลือแค่บ้านอย่างเดียวเลยจบเห็นไหมก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า
อ่าใช่ใช่ครับ อ่า
มันตอบโจทย์แล้วเนาะ
ครับตอบโจทย์
โอเค ถ้าวันนี้ก็คือขอขอบคุณพี่มากที่มาให้ความรู้คำแนะนำอะไรต่างๆนะคะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมถึงคุณแม็กไหมคะ
อ่า ครับอืม
ให้ข้อคิดเห็นอะไรก็ได้ค่ะว่ามันมีไหม
ไม่มีข้อคิดเห็นนะมีแต่ว่าโอเคขอบคุณมากแล้วก็คุณแม็กก็ เป็น คนที่น่าเชื่อถือได้ละอาถ้าพูดง่ายๆนะครับทั้งทีมงานทั้งอะไรที่คอยช่วย
<laughs> ค่ะ
ทั้งเอกสารอะไร ในในของผม
ค่ะ
อ่า โอเคมากเลยขอบคุณมากเลยครับ
อ๋อ
ซึ่งเราไม่ได้มีความรู้จัก
อ่าไม่มีความรู้จัก
ไมตรีกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่อะไรกันเลย
เจอกันในเพจเนาะ
ใช่
เจอกันใน
ค่ะ
เจอกันในเพจครับ
เพจแล้ว พี่ก็มาที่ออฟฟิศเนาะ
อ่าแล้วผมก็เข้าไปที่ออฟฟิศ
ค่ะ บ้านออฟฟิศก็เล็กๆนะ <laughs> น่ารัก
เห็น อ่าครับ เล็กๆแต่โอเคครับเล็กๆแต่ มีความยิ่งใหญ่ในตัวอยู่ครับโอเค
พี่เขามาเลยนี่
โอเคได้วันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
<laughs> ครับผม ครับ
ก็ขอให้พี่แบบ โอเคนะคะ ก็หลุดพ้น
อืม
จาก
บอกวิธีการไปแล้วเดี๋ยวจะมี
เอ่อ
step สองเดี๋ยวพี่เขาก็ไปถาม
อะไร ใช่
อืมอืมได้แล้วถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวจะขอปรึกษาต่ออีกที
ได้วันนี้ก็ ได้เลย มีอะไรก็โทรหาคุณแม็กได้เลยนะคะ
ได้นะ ได้ได้โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ